ดีค่ะ วันนี้มีลูกค้านะคะอ่าจังหวัดสระแก้วนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดอ่าจานคู่ขาธรรมดามานะคะสี่แถวนะคะตัวนี้ สี่แถวนะคะ สั่งสี่แถวมานะคะ อ่า ที่อำเภอที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ที่จังหวัดสระแก้ว อำเภอยังกว่าด่าเฮ้ยนะ แอร์ยังกว่า
วัฒนาพัฒนานคร
โออำเภอวัฒนานครนะคะ ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะตัวนี้อ่าขึ้นรถนะคะ เอาขึ้นรถแล้วนะคะอ่า ช่างจะนำส่งนะคะ ส่งวันนี้นะคะ ส่งที่ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะ ขึ้นรถไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อเตรียมส่งนะคะ ไปส่งถึงบ้านนะคะ เครื่องนี้ลูกค้าจะต้องการใช้เร็วนะคะ ก็เลยไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะตัวนี้ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ขาธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นขาธรรมดา หยอดตามอ่าทางราบเรียบหรือตามเนินตามเขาก็ได้นะคะอ่าแต่เวลาตกหลุมตกร่องนะคะ จะไม่มีตัวโชคอัพทำงานนะคะ ตัวนี้แค่นั้นนะคะ อ่าดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือสองเมตรนะคะสองเมตรนะคะ ตัวนี้ระหว่างร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งตัวนี้ก็คือหกสิบห้านะคะ ระหว่างร่องนะคะ ตัวนี้ดูจานนะคะ ขาจานดูปลากบนะคะ จานสิบหกนิ้วนะคะ จานใบขี้เมานะคะ อ่าตัวนี้นะคะถัง ถังข้าวโพดมีทั้งหมดสี่ถัง ในถังข้าวโพดจะมีจานอ่าหยอดแบบจานสี่หุนนะคะข้าวโพดจะลงทีละสองเมตรระยะห่างก็คือยี่สิบเซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานสามหุนครึ่งไปให้ข้าวโพดจะลงทีละเม็ดนะคะระยะห่างของต้นก็คือสิบห้าเซนนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ากงจักรมีสองตัวนะคะ เท่ากับการทำงานอ่ามีสองคนทำงานนะคะ เพราะว่าเราใช้กงจักรสองตัวทำไมถึงใช้สองตัว เพราะว่าคานมันกว้างนะก็เลยอ่า อ่าใช้สองตัวเป็นตัวทำงานให้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ต้นทุนเยอะแต่ไม่เป็นไรให้ลูกค้าใช้ได้สบายใจก็พอนะคะ ตัวนี้ถังเป็นถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ถังสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ถังสแตนเลสนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่ในถังปุ๋ยนี้มันจะเป็นแบบบูทนะคะ ที่ที่ปุ๋ยลงนะคะ จะเป็นแบบบูทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่ปุ๋ยลง ถังปุ๋ยใส่ปุ๋ยปุ๋ยได้ในยี่สิบห้ากิโลนะคะ ได้ยี่สิบห้ากิโลนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเรานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่นะคะ ขาธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นขาธรรมดานะคะ ขาธรรมดามานะคะ ตัวนี้นะคะ กำลังจะนำส่งนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้าที่ไว้วางใจร้านเราสั่ง อ่าเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ขาธรรมดามานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ